สวัสดีทุกคน วันนี้จะมา พามาทำ ยำมาม่าหมูยอแซ่บๆจ้า เราใส่มาม่าสองก้อนแล้วก็หมูยอครึ่งแท่นนะ วันนี้เราทำง่ายๆเพราะเรามีน้ำยำที่ทำเองเอาไว้แล้วจ้า ใส่น้ำยำพอประมาณนะ จะยำอะไรก็ได้นะจ๊ะ เพราะ น้ำยำของเราแบบเป็นสูตร สูตรเด็ด จะยำแบบไหนก็แซ่บจ้ะน้ำยำของเรา แล้วคลุกเคล้าเลย ยำแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้ว เข้ากันมากเป็นน้ำยำแบบ ทำเอาไว้เก็บเอาไว้ใน ตู้แช่แข็งจะอยากยำอะไรก็เอาออกมายำได้ ขออนุญาตชิมแป๊บนึง แซ่บ รสชาติออก เผ็ดเปรี้ยวหวาน ปิดท้ายด้วย กะทิแล้วก็โรยด้วย ขึ้นช่าย เรียกว่าตั้งโอก็ได้ แล้วจ้าพี่น้อง จ้า เส้นมาม่าจุกๆเลย แซ่บๆจ้าเติมน้ำยำไปอีกก็ได้จ้า แต่อยากให้เข้มข้น รับประกันความแซ่บ ที่ครัวพี่โอ๊ตเองจ้า หิวเมื่อไรก็แวะมาจ้า